Me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So
สำบายดีค่ะพี่น้องป้องกก พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็พามาเบิ่งริมโขงจังหวัดหนองคายนะคะ กะสงกรานต์นี้ก็จะมีการจัดงานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ มื้อนี้ก็พามาเลาะริมโขงซะก่อน ริมโขงมีไฟประดับเป็นรูปพญานาคนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ก็บริเวณริมทางก็จะมีอาหารไว้บริการนักท่องเที่ยวมากมายนะคะ แม่น้ำโขงตอนนี้ก็เป็นสีฟ้าสวยงามมาก แล้วก็มีสันทรายนะคะ นักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็จะมาไหว้พระธาตุกลางน้ำ พระธาตุหล้าหนอง ซึ่งก็ยังมีหลายกะด้อนะคะ ยังเบาบางอยู่ อาหารบริเวณริมโขงก็มีทั้งหมูกระทะ หรือว่าชาบูต่างๆ นะคะ โอ้ สวยงามมากนะคะ อากาศดี นี่นะคะ หม่องจอดรถก็หลายนะคะ สะดวกสบาย นี่ก็พามาเซอร์เวย์ก่อนนะคะ นี่ ที่จอดรถเยอะค่ะ ถ้าสงกรานต์ก็อาจจะหนาแน่นแน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาจังหวัดหนองคายเป็นจำนวนมากนะคะ นี่บริเวณจุดนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นหม่องนั่งเรือลงไปไหว้พระธาตุกลางน้ำค่ะ ถ้าเฮาจะมานั่งเรือก็มาติดต่อจุดบริเวณนี้นะคะ นี่นะคะ จะพาไปเบิ่งนะคะ ว่าเขาลงเรือไปแนวใดนะคะ นี่ ตามมาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็กำลังหันกล้องแพนไปที่พระธาตุกลางน้ำนะคะ หรือเขาเรียกว่าพระธาตุหล้าหนองนะคะ พระธาตุหล้าหนองในลักษณะตะแคงนะคะ ที่เรามองเห็นก็คือฐานของพระธาตุนะคะ ก็จะมีเรือไปไหว้ถึงที่เลยนะคะ ขอพรนะคะ ก็สมัยแต่ก่อนก็จะเป็นวัดนะคะ แต่ว่ามีการกัดเซาะของตลิ่ง เฮ็ดให้พระธาตุล้มนะคะ นี่ก็มีการสร้างพระธาตุจำลองขึ้นมาใหม่นะคะ อยู่บริเวณริมแม่น้ำโขง สงกรานต์นี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดแน่นอนนะคะ ในพิธีแห่หลวงพ่อพระไสยลงจากโบสถ์นะคะ ขอให้ทุกท่านติดตามกดติดตาม Subscribe ไว้ก่อนนะคะ แล้วจะพาไปเบิ่งงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากของจังหวัดหนองคายค่ะ อย่าลืมนะคะ เจอกันค่ะ วันที่ 12 จะมีการรำบวงสรวง วันที่ 13 จะมีการแห่หลวงพ่อพระไสยรอบเมืองค่ะ ในช่วงที่เอาหลวงพ่อพระไสยลงมาจากโบสถ์จะมีพิธีที่สำคัญมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปติดตามค่ะ
I don't really want no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that.